สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดแสงแก้วโพธิญาณที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายครับผม แล้วก็จุดประสงค์หลักของเราวันนี้ก็คือ จะมา เที่ยวชมสกายวอล์กนะครับเพราะว่าทางวัดเขาได้ทำสกายวอล์ก สำหรับชมวิวไว้ด้วยนะครับที่หนึ่งอยู่ด้านหน้าแล้วเนี่ยครับ วันนี้ว่าจะขึ้นไปที่สกายวอล์กนะครับไม่รู้ว่า จะมีค่าบริการหรือฟรีนะครับไม่รู้ เดี๋ยวผมคิดว่า น่าจะมีค่าบริการด้วยนะ บริเวณวัด กว้างขวางมาก กว้างมากนะครับก็มี ศาลามี โอ้ สิ่งก่อสร้างสวยๆเยอะครับ มีศาลามีวิหารเยอะครับผมแล้วก็มีรูปปั้นนะครับ รูปปั้นพระพุทธรูปเยอะมากนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับอย่างเช่นนี่เลยนี่ก็คืออันนี้คือเป็นรูปปั้นของครูบาศรีวิชัย นี่นะครับ นี่ กรุณาถอดรองเท้าแล้วก็จะถอดรองเท้าไปตรงนี้ เดี๋ยวเราไป ซื้อตั๋วขึ้นสกายวอล์กก่อนครับ เท่าไหร่ครับ
บัตรละ40 บาทเจ้า
40 บาท
เจ้า แค่สกายวอล์กลงไปติดแต่ท่านใต้ฐานพระจะมีห้องแบ็คไลท์นะเจ้าเข้าได้เลยเจ้า เดี๋ยวถุงเท้าเจ้าถุงเท้าหนึ่งคู่ขอบคุณเจ้า
อันนี้คือให้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะใส่แล้วก็เอามาถอดใส่ถังนี้เจ้า
อ๋อมันคือเลยนะ
เจ้าเอามาคืนเจ้า
อ๋อ
ใส่ถังนี้เลยนะเจ้า ขึ้นบันไดตรงกลางนี่เจ้าถ้าขึ้นสกายวอล์กเจ้า
นี่นะครับเนาะ
เจ้า
ข้างล่างมันเป็นอะไรนะครับ
เป็นห้องแบ็คไลท์เจ้า
เข้ามาตรงนี้เหรอ
เจ้าเดี๋ยวบันไดมันจะวนลงมาให้นะเจ้า
อ๋อครับผม ขึ้นสกายวอล์กแล้วก็ขึ้นทางนี้ครับ ทางครูบานะครับทางด้านหน้าของพระครูบานะครับ อันนี้ก็คือพระครูบาศรีวิชัยนะครับผม เดี๋ยวเราไปขึ้นสกายวอล์ก ก็ ค่าบริการก็40 บาทครับ ขึ้นก่อน มีข้างหลัง รูปปั้นครูบาก็จะมีเป็นรูปปั้นพระพุทธรูปนะครับ รู้สึกว่าจะใหญ่กว่ารูปปั้นพระครูบานะครับผม ขึ้นทางนี้นะครับ ทางนี้ เราต้องใส่ถุงเท้าใช่แล้วครับ ต้องใส่ อุ้ย อุ้ยน่ากลัวอยู่นะ ถ้า คนที่ว่า คนที่กลัวแบบความสูงอ่ะผมว่าก็ น่าจะกลัวน่ากลัวอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นกระจกหมดอะ ดูสิครับ เป็นกระจกหมดอะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ผมก็กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวกลัวมันแตกลงไปอะใช่อะไร ดู นี่ครับ ดูข้างล่างนี่ครับ ดูดิครับเพื่อนๆดูดิ ข้างล่างอะ สูงอยู่นะ โอ้โห ผมจะดูสุดผมจะเดินสุดหรือเปล่าเนี่ย เอาชีวิตมาทิ้งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมกลัว เดี๋ยวก่อน มันเป็นกระจกหมดอะ โอ้ยสุดยอด บันไดขึ้นครับ มันก็จะเป็นการตื่นเต้นสำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นสกายวอล์กอย่างผมนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระจกหมดจริงๆแต่คนที่เคยเดินอย่างเงี้ยก็คงจะ ไม่กลัวเท่าไหร่ครับข้างบนนี่เห็นไหม มัน <laughs> ผมจะกล้าขึ้นไปข้างบนไหมเนี่ย โอ้ยครับ สุดยอดขึ้นไหมครับข้างบนนั่น เราต้องขึ้นอย่างนี้อีกนะ โอ้โห ตายแววตายแววเสียว โอเคครับมาแล้วเราก็ไปขึ้นไปชมวิวครับผม ไม่เป็นไร ถ้ามันอันตรายเขาคงไม่สร้างนะครับเขาต้องแบบวิศวกรก็ต้องออกแบบอย่าง แน่นหนาอยู่แล้วเนาะ โอ้ นี่ฮะ ข้างบนแบบนี้เลย พี่น้อง ชมวิวครับผม ดู ผมจะเดินยังไง เดินแบบ ไหนแบบนี้เหรอ ตรงกระจกนี่เหรอโอ้ย สุดยอดพี่น้อง ผมก็ไม่กล้าไปเดิน กลางๆเลยอะ นี่ครับ นี่ฮะ ผม ขอนั่งก่อน ผมว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่เสียวที่สุดนะครับ สำหรับสกายวอล์กแล้วนะครับผมก็ไม่กล้าเดินไปครับเพราะข้างล่างมันโล่งเกินน่ะ ดูที่ <laughs> ผมกลับดีกว่าครับฝั่งนั้นก็มีนะครับมีสองด้านนะครับฝั่งนั้นก็สามารถที่จะขึ้นได้นะครับฝั่งนั้นก็จะเห็นเป็นวิวเห็นไหม สวย โอ้โหเริ่มไม่กลัวแล้วเริ่มไม่กลัวแล้วครับเริ่มไปได้ครับสบายสบายก็ผมชิวชิว เริ่มชิว สบาย สบายสบายสบาย โอ้ ไม่ต้องรีบเดินนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรากลัว <laughs> ขนลุก เดินมาถึงฝั่งนี้ได้ก็ถือว่าเริ่มจะปรับตัวได้แล้วครับเริ่มจะชิน <laughs> เนี่ย โอ้โห ดูดิ โอ้โหครับ ผมไม่กล้าที่จะเดินไปตรงนั้นนะครับ ขนาดน้องคนเดินก็ยังกลัวเลยนะ <laughs> ลงครับ ก็เชิญชวนนะครับเพื่อนๆถ้ามาที่อำเภอแม่สรวยก็อย่าลืมมาเที่ยวสกายวอล์กที่วัดแสงแก้ว โพธิญาณนะครับไม่ใช่มีเฉพาะสกายวอล์กนะครับมีทุกอย่างนะครับมี พระพุทธรูปนะครับให้เราได้สักการะนะครับมีประวัติความเป็นมานะครับ หลายอย่างนะแล้วก็ ด้านล่างของสกายวอล์กเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นห้อง black light นะครับที่เราจะเข้าไปดูนะครับ โอ้ยด้านใน เป็นรูปวาดครับ รูปวาดแล้วก็มี ไฟนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ประสบความสำเร็จนะครับในการมาตามหาสกายวอล์กที่วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ แล้วก็ได้มาชม ภาพวาดที่ ห้องแบ็คไลท์ด้วยนะครับ ก็ถือว่า เป็นผลพ่วงผลพลอยได้นะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่า รู้แต่ว่ามีสกายวอล์กแต่ไม่รู้ว่ามีห้องแบ็คไลท์ด้วยนะครับ ก็ถือว่า เป็นผลพลอยได้แล้วก็ มีความสุขครับ ตื่นตาตื่นใจดีนะครับผมก็ ขอโทษด้วยที่แบบ อาจจะกลัวนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยขึ้นสกายวอล์กนะครับ ขนาดถุงเท้าที่เขาแจกให้ ผมยังคิดว่าเขาแจกถุงอะไรให้ด้วยซ้ำ <laughs> โทษทีครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ ขอบคุณครับ